ไปดูสกู๊ปพิเศษเรื่องของเรือพายนะครับณัฐิชาแก้วหอมครับนักกีฬาเรือพายดาวรุ่งทีมชาติไทยก็ตั้งเป้าว่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศการแข่งขันเรือกรรเชียงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เพื่อลุ้นคว้าเหรียญรางวัลให้ได้ติดตามจากสกู๊ปของเราได้เลยครับ
ครับ
วันที่สองของการแข่งขันเรือกรรเชียงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปี และรุ่นอาวุโสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันรอบแก้ตัวเพื่อหาทีมเข้ารอบต่อไป ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหญิง กรรเชียงหนึ่งคนพายคู่ คัดเอาอันดับที่หนึ่งและสอง เข้ารอบรองชนะเลิศ ณัฐิชาแก้วหอม นักกีฬาเรือพายดาวรุ่งทีมชาติไทย ที่ผ่านการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมหนล่าสุด ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้ว ที่ช่วงเช้าทำผลงานได้ไม่ค่อยดี อยู่ในลู่ที่สอง ทำผลงานยอดเยี่ยม พายเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งที่เวลา แปดนาที ยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่งหนึ่ง วินาที ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ โดยณัฐิชาแก้วหอมเปิดเผยว่าในรอบรองชนะเลิศที่จะแข่งขันกันในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ จะคัดเอาอันดับที่หนึ่งถึงสามของทั้งสองฮีตเข้ารอบชิงชนะเลิศในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน ซึ่งตัวเองตั้งเป้าติดหนึ่งในสามของรอบรองให้ได้ เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศไปลุ้นเหรียญรางวัล
ก็ผลงานวันนี้นะคะ เป็นเมื่อเช้าเป็น ฮีทที่แข็งมากๆสำหรับหนูนะคะ แล้วก็ พายเข้ารอบที่สี่ ตอนบ่ายมาต้องมาแก้ตัวเอาหนึ่งในสองก็พายเข้ามาได้ที่หนึ่งค่ะ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าขอให้พายติดหนึ่งในสามก่อนค่ะ เป้าหมายในรายการนี้คืออยากติดเหรียญค่ะ อยาก อยากทำให้ได้ดีกว่าเดิมค่ะ ชนะใจตัวเองกว่าเดิมค่ะ
ส่วนเรือกรรเชียงสี่คนเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชาย พายเดี่ยว รอบแก้ตัว คัดเอาสี่ลำเข้ารอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยในลู่ที่หนึ่ง ประกอบไปด้วย อภิรักษ์ศรีโสภาพ วัชระป้างทอง สิทธาเกิดอ้น และวรการทองมาก พายเข้าเส้นชัยอันดับที่สอง เวลา หกนาที สิบสองจุดสามสองหก วินาที ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ โดยจะไปแข่งขันในวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ปิดท้ายที่เรือกรรเชียงสองคนเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหญิง พายคู่รอบแก้ตัว คัดเอาอันดับที่หนึ่งและสองเข้ารอบชิงชนะเลิศ ฝีพายทีมชาติไทยที่ประกอบไปด้วย สุพรรษาสุขใสจับคู่กับสุดารัตน์ละอองศรี พายเข้าเส้นชัยอันดับที่สี่ เวลา เจ็ดนาที สี่สิบสี่จุดแปดสามหนึ่ง วินาที ตกไปแข่งขันรอบจัดอันดับถึงเจ็ด ขณะที่อันดับที่หนึ่ง อุซเบกิสถาน และอันดับที่สอง เกาหลีใต้ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเถินเฉย รายงาน